สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเพื่อกองศรีครับทีมงานจากรักบ้านเกิด .com ครับวันนี้ครับนำท่านผู้ชมมาพบกับคุณพี่ขวัญใจเนตรหาญครับเกษตรกรผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ ไร่นาสวนผสมผสานและก็โดดเด่นในเรื่องของการทำไร่100,000และวันนี้ครับเราจะได้มาเรียนรู้ในส่วนของวิธีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งเขาบอกว่าสูตรนี้ครับจะทำให้ข้าวที่คัดออกมาเนี่ยโตเร็วสมบูรณ์มีความงอก 100% เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันกับพี่ขวัญใจเนตรหาญซึ่งตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมครับสวัสดีครับพี่ขวัญใจครับ
สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์เหล่านี้ก็คือเรานำมาทำในส่วนของวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับมีอะไรบ้างครับพี่ขวัญใจครับ
ก็มีน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าน้ำสะอาดแล้วก็เกลือนะคะเกลือแล้วก็มีไข่ค่ะ
ครับ ไข่ไก่เนี่ยนะ
เรา ค่ะไข่ไก่เนี่ยค่ะช่วยในการคัดเมล็ดพันธุ์นะคะ
ครับ ครับแล้วคือเมล็ดก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยที่เราจะคัด
อ่า ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็คือถ้าเราคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ย จะทำให้ได้ประโยชน์อะไรครับพี่ขวัญใจ
ก็คือลดต้นทุนในการผลิตก็คือเราเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้
ครับ
ทำพันธุ์เองนะคะโดยการคัดซะก่อนค่ะมาคัดเพื่อให้ได้ข้าวคุณภาพอะค่ะเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีงอกทุกเมล็ดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ข้าวครึ่งเมล็ดที่เราคัดออกถามว่าไปเพาะงอกไหมงอกค่ะ
แต่ไม่สมบูรณ์
งอกทุกเม็ดนะคะแต่ไม่สมบูรณ์เหมือนกับเราที่มีโรคประจำตัวค่ะเช่นกันเขาก็จะไม่มีภูมิต้านทานค่ะและเวลาเขา
ครับ
ส่งผลถึงตอนออกเมล็ดสร้างรวงอะค่ะคือเม็ดจะลีบครึ่งเมล็ดเหมือนกันค่ะจะไม่สมบูรณ์
ครับ ก็คือ วิธีการคัดของพี่ขวัญใจเนี่ยก็คือการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยพี่ขวัญใจว่าทำยังไงเริ่มต้นกันยังไง
ค่ะเราก็ใช้น้ำเปล่านะคะ
อ่ะ ครับ
เราใช้เกลือนะคะละลายในน้ำเปล่านะคะ
ครับ ครับจะได้แบบนี้เป็นน้ำเกลือแล้ว
นะคะ ค่ะนี่อันนี้เป็นน้ำเกลือมาแล้วนะคะเราก็ใช้เกลือเม็ดก็ได้เกลือป่นก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
เกลืออะไรก็ได้แล้ว แล้วเราก็เทลงไปแล้วอันนี้เราเทสให้ดูนะคะสาธิตให้ดูว่า
เป็นการสาธิตครับคุณผู้ชมครับ
ว่าระหว่างน้ำเปล่านะคะกับน้ำเกลือนะคะ
ครับ
แตกต่างกันอย่างไรนะคะเม็ดข้าวจะลอยแตกต่างกันอย่างไรนะส่วนไข่ไก่เกี่ยวข้องยังไงกับการคัดเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ครับ นั่นน่ะสิ
ทุกคนสงสัยเนาะ
อ่ะซ้ายมือผมนี่คือน้ำเกลือขวามือนี่คือน้ำเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ก็มีข้อสงสัยข้อถามกันค่ะว่าแล้วใส่เกลือขนาดไหนถึงจะเพียงพอใช่ไหมคะ
อืมครับ
ตัวนี้แหละค่ะเป็นตัววัดนะคะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้นะคะแต่ไม่ต้มสุกนะเป็นไข่สดนะคะ
อ่ะ ไข่ดิบไข่ดิบ
เป็นไข่ดิบนะคะ
อ่ะไข่มันลอยครับ
แล้วไข่จะลอยขึ้นมานะคะเท่าขนาดประมาณเหรียญ5นะคะตัวนี้มากไปนะคะ
ครับ ครับ
มากไปความเข้มข้นของเกลือน้อยนะคะ
ก็เติม
เราก็เติมเกลือเข้าไปนะคะก็คือละลายเกลือเข้าไปอีกนะคะแต่ตัวนี้ของเราสำเร็จแล้วนะคะเพราะกว่าจะละลายได้เนี่ยจะนานนะคะเสียเวลาประมาณขนาดนี้ค่ะ
ครับ ครับ เข้ามาดู ครับผม
แต่เห็นเป็นเหรียญ5นะคะไข่ก็จะลอยขึ้นมานะคะแต่ถ้าอยู่ในน้ำเปล่านะคะเราจะเทียบให้ดูนะคะ ไข่จมเลยค่ะ
อืม
นะคะเราจึงใช้เกลือไข่เป็นตัววัดน้ำเกลือว่าเข้มข้นแค่ไหนนะคะ
ครับ สำหรับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนั่นเอง
ค่ะ
อ่ะทีนี้เราได้น้ำเกลือแล้ว ต่อจากนั้น
ค่ะแล้วได้ ค่ะ ถ้าเราคัดใช่ไหมแล้วก็อันนี้เราใช้เป็นสาธิตเนาะเล็กๆให้เห็นเนาะเป็นมุ้งฟ้านะคะรองลงไปตรงนี้ทำไมต้องใช้มุ้งฟ้าล่ะเพราะว่าสะดวกรวดเร็วในการทำงานนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เท
เมล็ดพันธุ์ข้าว
น้ำลงไปนะคะแล้วก็เอาข้าวลงไปอย่างนี้นะคะเทข้าวลงไปอย่างนี้นะคะส่วน
ครับ
ในเมล็ดข้าวที่ลีบนะคะเขาก็จะลอยขึ้นมาข้าวครึ่งเมล็ดจะลอยขึ้นมานะคะเราก็ใช้มือหรือสวิงอะไรก็ได้ค่ะกระชอนก็ได้ตักออกนะคะ
ครับ ครับ
ในตัวนี้ต้องทำเร็วนะคะห้ามเกิน5นาทีนะคะ
ก็คือในช่วงระยะเวลา5นาทีเม็ดไหนที่ลอยขึ้นเนี่ยเราก็ต้องใช้กระชอนตักออก
ค่ะรีบตักออก
ส่วน เม็ดที่จมเนี่ย
ที่เหลือ
ก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว
เราห่อเลยค่ะถึงได้บอกว่าต้องรีบยกออกค่ะแล้วก็ห่ออย่างนี้เลยนะคะแล้วก็รีบลงไปล้างในน้ำเปล่านะคะเพราะอะไรคะถ้าแช่ในน้ำเกลือเนี่ยเมล็ดข้าวตาบอดค่ะจะไม่งอกค่ะ
ครับ ก็คือเสร็จแล้วล้างในน้ำเปล่า
ค่ะจนมั่นใจนะจนมั่นใจว่าสะอาดนะหรือความรู้สึกสัมผัสได้ว่ามันไม่แสบแขนละ
ก็ หมดเค็มละประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผ่านการคัดแล้วก็มีความงอก 100% แน่นอน
ค่ะ
สมบูรณ์แน่นอน
ค่ะ
สามารถนำไปเพาะปลูกได้
ค่ะ
ครับผมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับกับเทคนิคง่ายๆวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือครับแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้พี่ขวัญใจปฏิบัติแล้วก็ทำแล้วก็เกิดประโยชน์เกิดเห็นผลแน่นอนครับสนใจครับตรงนี้ก็สามารถที่จะสืบค้นเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์rakbankerd.com
ใช่ค่ะ นะคะ ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ต้องขอบคุณพี่ขวัญใจมากๆแล้วก็พร้อมที่จะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์
ค่ะ นี่ค่ะ
rakbankerd.com ของเราอ่ะวันนี้หมดเวลาครับต้องขอตัวจากลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ